เธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนฉันยอหันหลัง
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเสี่ยหมีบาคาร่าเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ
เอาเขียวมา
มาฟังเสียงกระดิ่งไพเราะทุกคน ผมคิดถึงเซ็กซี่อะดิ วันเนี้ย คิดถึงเซ็กซี่ มาจัดมา 20,000 นะ
แต้มเทเยอะ3แต้มมีใครไปแดงกับหนูไหม
ผมเลือกห้องนี้มาแล้ว ห้องนี้ปิงปอง ปิงปองยาวๆ
ใครไปแดงกับหนูไปขอบคุณค่ะ
เปิดหัวเบาๆไป มาเปิดหัวเบาๆไป งบ 20,000 นะ เสมอเยอะไหมเนี่ยห้องนี้
ลงโต๊ะแล้วจะ5,000ที่ไหนล่ะ ครบแดงมาเธอ
ไป จัดไป ตาแรกหนักๆ จัดเต็ม
ใครบอกปังๆ
คู่มา
สวยค่ะ
โอ้โห
3แต้มครบ
ไม้แรกก็หวานเจี๊ยบ
9ไปเลยพี่อีเวนต์คิดถึงจังเลยครับแดงแดงแดงสวย มีใครจะมาทานตุ๊กตาให้เขินสักคัน
ตาแรกก็หวานเจี๊ยบเลยนะเราอะ
เดิมพันค่ะ
มา
ได้ค่ะรวยเนี่ย
เอาคืนซะหน่อย
เลยใจร้ายจังเลยอ่ะ
คนอะไรมันจะซวยขนาดนั้น งบน้อยผมขอแทงเสมอ100แล้วกัน ถือว่าได้เล่นนะ
เทเทอย่าเทดิเธอ
ถือว่าได้เล่นนะ
ออินขอบคุณครับมาดีพวกบอกนะครับ9
จัดมา
แหวนสักวงหนึ่งจะให้หนูได้ไหม
หน้า6 โอเค โอ้โห
ลดแต้มหนูอีก
โอเค หวานเจี๊ยบ ไม้หนักๆ เกือบตาย
สวยจัดเธอ
8เข้าผมตกใจหมด
เธอไหมเราไม่วางเดิมพันค่ะขอบใจค่ะขอบใจ
ตกใจหมดเลย
แดงแมงโบมาเยอะเสือตัวขอบคุณนะคะกดรางวัลให้หนูด้วยเลยเหรอกดรางวัลให้หนูด้วยเธอ
เหมือนเดิมทุกคน ดูเขาก่อน ตาไหนมั่นใจค่อยจัดไม้ใหญ่ๆนะ
ขอบคุณค่ะต้องมา
เหมือนตาเมื่อกี้อ่ะ ตาเมื่อกี้ใส่ไม้ละ10,000เลยนะ งบก็ไม่ได้น้อยนะทุกคน เล่นได้ยาวๆนะงบนี้ ถ้าเราไม่รีบอ่ะ โอ้โห หน้าคู่
อุ้ย
เรียบร้อย ป๊อก8
โอ้ยไปก็แปดแต้มเพลงก็สุดแต้ม
ได้ไพ่คู่นะจ๊ะ บอกไว้ก่อน
หมดเวลาของเขอแล้วครับ
ได้ไพ่คู่ด้วยจ้า
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ตามข่าวเสร็จสลายของ
ได้ไพ่คู่
บ๊ายบายบ๊ายบายใครจะกดตุ๊กตาให้เขอไหม
500หรือเปล่า บวกมา 4,000 เท่าไหร่
กดของให้เขอไหมคะกดเลยค่ะ ขอให้เจ้าสวยใช่ไหม
มาทุกคนกำไรอยู่นะ
ไปที่
ชิวๆนะวันนี้
3 4สวัสดีทุกคนนะคะ
ถอดสมอง เหมือนเดิมเสี่ยหมีไม่มีเทคนิคนะ ไม่รู้จะสอนอะไร การพนันมีความเสี่ยง เล่นระวังเอานะจ๊ะ ไม่ได้แนะนำนะ ดูเพลิดเพลินได้นะ
ค่ะ ใครทุกคนด้วยนะคะ40
ดูสนุกสนานได้นะจ๊ะ
มะลิไฟสวยสวยใช่ไหมเดินมาพวกเลย
โอ้ไม่ทัน เสมอไม่ทัน ผมว่าเสมอแน่เลยตาเนี้ย โอเค โอ้โห ผีเข้า ไม่ สวย โอเค โอเค ผีเข้าไป โอ้โห 8 แต้ม
4 player 5ค่ะเอาก็8 player 5ขออภัยแบงเกอร์ชนะ
ทำไมเขาขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นตลอดเลย ตัดแล้วก็แดงขึ้น ตัดแล้วก็แดงขึ้น งง
แรกสีแดงจ้ะเริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะมีใครไปแดงไหมจ๊ะ
มา ขอมั่นใจหน่อยแล้วกัน
ชัวร์
ยังไงก็ตัดนะ แอบมั่นใจว่าเสมอจะออกนะทุกคน
สีแดงสีแดงครับ
มั่นใจว่าเสมอจะออกนะ
สีแดงงงเลย
ใส่ไปสัก200เสมอ
ก็ต้องชัวร์
เพื่อจะออก
ต้องมีสีแดงค่ะการวางเดิมพันขอให้โชคดีค่ะ
โอเค ไพ่เราสูง โอเค
Player 7 player ชนะค่ะ
หวานเจี๊ยบ ไม้ใหญ่ๆก็หวานเจี๊ยบ 30,000 ปะ กำไร 10,000 แล้วว่ะ
จ้า
ไปเลยได้ปะ หยอกหยอกหยอกนะทุกคน เอาสนุกนะ
8ครับ
เสียไม่ว่านะ ต้องสนุกนะ ไม่ใช่เครียด
มะลิไฟ
เอามันจะแดง จะแดงอยู่ไหม ผมไม่มั่นใจว่ะ
ไฟกำปั่นเหรอกำปั่น
เพราะว่า เนี่ยดูเขาดิ แดงขึ้น2 แล้วก็ตัดน้ำเงิน
ขอให้โชคดีค่ะ
งง ดู5เข้าแน่นอน ป๊อก8 โอ้โห ป๊อกเรียบร้อย 5 เข้าจริงๆครับ
คะ
ป๊อก8จริงๆ 8 หลัง
ชนะครับ
player ขึ้นคู่นะ ทุกคนว่าไง player ขึ้นคู่
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
player ไหลปะ
นะคะขอให้
อยากลองวัดใจอะ อยากลองวัดใจ player ไหลปะ
แดง UFO สีน้ำเงินไทยชลาสีแดง
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้าเขานี้เนี่ย มันมี player ขึ้น3แถว2ครั้งนะ
เดิมพันขอให้โชคดีนะ
ผมที่เข้ามาช่วงแรกๆอ่ะ โอ้โห หน้า9 โอเค เป็นไงอ่ะ ผีเข้าไป โอเค หวานเจี๊ยบ
player ชนะค่ะ
บอกแล้วว่าผมเห็น ว่า player มันไหล ตอนนี้จะตัดคมๆหรือเปล่า
ปังๆนะคะ
หรือ player อาจจะไหลนะ ตัดคมๆหรือเปล่า ผมยังไม่ทบนะทุกคน ใจเย็น
ตัดไม้ไม้นี้
<coughs> โอ้ยโทษทีทุกคน ไม่สบายนะ
มะลิไฟแดงครับมาร์คไฟเลย พี่บารมีไปแดงค่ะ
player อาจจะไหลนะทุกคนถ้า player ไหลตามนี้
ปังนะคะ
ผมไหลตามนะอู้หน้า9เรียบร้อยไหมโอเคป๊อก9อยู่ที่เราครับ
player 9 player 3 player
ตัดคมๆเหมือนเดิม
เลยจ้า
ของแท้ตัดคมๆเหมือนเดิม
ทุกคนไม่ได้เลยนะคะ ต่อนะคะพี่บารมีสีแดงจ้า
ก็อย่ามั่นใจอยู
สีแด่ ง
ก็อย่ามั่นใจอยู่ ไปตัดคมๆตัด player กลับมาแล้วก็ไปตัดแดงนะ แล้วแดงก็ไหลนะ
ลองดู
ตาม step
นะคะ
9มาอุ้ย10 10โอเคเรามีแต้มนะทุกคน5เข้าได้ไหมโอเคเรามีแต้มอย่า9อย่า8โอเค
5 player ชนะค่ะ
เป็นไงตัดคมๆปะ กำไรเท่าไหร่แล้วจ๊ะ กำไรเท่ายังจ๊ะ นั้นไง เราเอามา 20,000 นะทุกคนกำไร 19,000 แล้วนะ
ไปเยอะๆเลยครับ
แม่นปะ
ไปขับไปครับ
ทุกคนว่าผมแม่นปะ
พี่มาร์คสีแดง
ปิงปองไป
แดง
อย่าขึ้นเลย
จ้า
เสมอไม่ออกเลยว่ะคนนี้มา คนนี้มายังเสมอไม่ออกนะ เราก็หยอดไปทุกตา
ที่สุดการลองเดินทางขอให้โชคดีนะคะ
มาปิงปองสวยๆ4 4 4เข้า โอ้โห9โอเคเสมอ ถามหาเสมอเสมอก็มาเลยเป็นไงทุกคนหวานเจี๊ยบ เกือบตายนะเขาเข้าก้าวหลังเหมือนกันนะเราก็ก้าวหลังนะ ถามหาเสมอเสมอมาปุ๊บ พี่ว่าตอนนี้ว่าไง ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่ะ ขออนุญาตนะขออนุญาตดูก่อน พอมันตัดเสมอมันก็ต้องน่าจะแดงนะผมมองไปว่าแดงนะตอนนี้
คงไปแดงค่ะ
แต่ดูกันว่าน้ำเงินจะขึ้นไหม นะหน้าสวยนะ อุ้ย โอเคนึกว่าคู่ เรียบร้อย
player 3 player 6 player ชนะ
player ขึ้นนะ <laughs> player ขึ้นนะ มาตอนนี้ ตัดคมๆเอาไม้ใหญ่ๆเลยแล้วกันปั้นมาตั้งนาน เอากำไรเล่นนะจะได้ไม่เจ็บ
บารมีสีแดงจ้า
กำไรเล่นจะได้ไม่เจ็บมา มันหมานทุกคนวันนี้หมานอยู่นะดวงดีอยู่นะ
ขอบคุณมาลิจ้า ขอให้บอกให้ปังนะคะ
มาไม้ใหญ่จัด3 5เข้าโอ้โห โอเคเราลุ้น โอ้โหเรียบร้อยทุกคน
player 5 ชนะจ้า
ไม้หนาๆ player ไหลเหรอ
การเดินทาง
ผมกลัว player ไหลอะ ดูก่อนแล้วกัน
พี่มาสีแดง
แต่ก็วัดใจสัก5,000ไหม เรากำไรอยู่ไม่เป็นไรเรามีทุนเดี๋ยวเราค่อยทบ กลัวมันไหลอ่ะกลัวมันมังกรเลยนะถ้ามันขึ้น4นี่ผมตามน้ำเงินนะตาหน้า
ขอให้โชคดี
ถ้าขึ้น4แถวผมตามน้ำเงินนี่ไง9 คู่เลยเรียบร้อย
99เขียว9เขียวครับ
ทุกคนคิดดูผมไม่ได้ลงเขียวอะ <laughs> ไม่ได้ลงเสมออะเป็นลงคู่อะ
ไม่ใช่2 9
ตัดแล้วตานี้ มั่นใจแอบมั่นใจว่าตัดแล้วตานี้
8เท่าใส่1,000ก็ได้8,000
เสมอเสียดาย
ก็ได้800
อย่างน้อยก็ได้นิดๆหน่อยๆนะถ้าเมื่อกี้เราลงนะเราไปลงไพ่คู่อะดิ
ตามที่
ผมก็งงทำไมผมไม่ลงเสมอ มาทุกคน
ขอให้โชคดีจ้า
อยู่ที่ตานี้แหละโอเคหน้า8อย่านะโอเค
5 player 2แดงเข้าชนะจ้า
โอเค หวานเจี๊ยบเท่าไหร่ 39,000
เริ่มต้นการวางเดิมพันจ้า
ขออีกสักพันได้ปะ
เกียร์2
แดงขึ้นนะขออีกสักพันนะ
บารมีสีเงิน
อ่ะขออีกสักพันจะได้ครบ
จ้า
40,000นะ40,000ก็เท่านึงอ่ะผมเอามา 20,000 ผมบวก 20,000 ก็ 40,000 หวานเจี๊ยบเหมือนเดิม
ให้มันเป็นยังไงก็
เล่นง่ายๆกินง่ายๆ3เข้าโอเคเรามีแต้มโอ้โห
แล้วก็5 player 8 player ชนะจ้า
8หลังมาไงโอ้ยน้ำเงินขึ้นว่ะคนดู
เริ่มต้นการวางเดิมพันจ้า
ทำไมน้ำเงินขึ้นวะ ไอ้น้ำเงินตัดว่ะ
สีบวกบวกจ้ะพี่บารมีสีน้ำเงิน สีแดงสีน้ำเงินจ้า
ไม่ล้มเลิกไม่ทันแน่เลย โอเคทันนะ มา ปิดจ็อบตานี้ทุกคนน้ำเงินไม่ขึ้นอีกหรอกโอเคหน้า8ผีเข้าโอเค
แล้วก็8 player 4
หวาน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  40,000ยังเนี่ย